ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอรบกวนท่านช่วยกรุณากดติดตาม Subscribe และกดแชร์ต่อ และกดรูปหัวใจ Super Thanks ให้การสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เดี๋ยวนี้สิ่งที่ให้เรารับฟังนั้นมีมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะจากสื่อโซเชียลต่างๆ มีทั้งที่เป็นสาระให้ความรู้ดีๆ จากผู้มีจิตอาสา หรือสิ่งที่สาระน้อยไร้สาระ หนักที่สุดก็คือสิ่งที่เป็นโทษ การพูดที่หวังหลอกลวงเรา หลอกลวงเงินของเรา หลอกลวงความเชื่อของเรา บางเรื่องแม้เราจะไม่ได้เสียเงิน แต่เสียรู้ เสียเงินบางครั้งไม่หนักเท่ากับการเสียรู้ การเสียรู้คือการบอกว่าเราเป็นคนโง่ สิ่งที่คนเราไม่ชอบที่สุด คือการถูกตราหน้าว่าเป็นคนโง่ คนฉลาดที่เป็นคนแกมโกง แค่แกมโกงไม่เท่าไหร่ โกงมโหฬารนี่สิเรื่องใหญ่ หากใช้เราเป็นเหยื่อล่อ เราจะยอมหรือ วิธีคนฉลาดแต่ชั่ว เครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับเขาคือการพูด เขาจึงฝึกปรือการพูดให้ยอดเยี่ยม ให้สามารถพูดจนลิงหลับหล่นจากต้นไม้ พูดจนลิงยอมยื่นกล้วยที่แสนหวงในมือให้ แล้วคนโง่จะไปเหลืออะไร คนพูดเก่งแต่ชั่วจะสามารถประดิษฐ์ประดอยคำพูดให้ถูกใจคนฟัง จนเคลิบเคลิ้มและคล้อยตาม แม้คำพูดเหล่านั้นอาจจะเกินจริง หรืออาจจะถึงขั้นโกหกมดเท็จก็ตาม คือพูดอย่างไรก็ได้ขอให้คนฟังเชื่อและทำตาม เช่นชายหนุ่มที่หวังหลอกตัวผู้หญิงสาว ก็จะชมเธอต่างๆนานา ชมว่าเธอสวย เธอน่ารัก เขารักจริงนะ รักจริงหวังแต่ง หญิงที่โง่ก็จะฟังแล้วเคลิบเคลิ้มคล้อยตาม และตามเข้าไป หลังจากนั้นก็ตัวใครตัวมันละ หรืออย่าง call center ก็จะใช้ผลประโยชน์มาล่อ โดยอาศัยความเป็นคนโลภของเหยื่อ เช่นบอกว่าท่านเป็นผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลก้อนโตจากเรา ขอให้ท่านโอนเงินให้เรานิดหน่อย พร้อมหมายเลขบัญชี เราจะรีบโอนเงินก้อนโตให้ท่านทันที วิธีหลอกลวงง่ายๆแบบนี้ ไม่น่าเชื่อว่ามีคนถูกหลอกมาแล้วไม่น้อย โดยเฉพาะคนแก่ตามบ้านนอกที่ไม่รู้เท่าทันคนสมัยนี้ อีกกรณีหนึ่งคือลูกน้องที่ต้องการเอาใจเจ้านาย โดยเฉพาะในบางวงการ ก็จะพูดสรรเสริญเยินยอเจ้านาย ว่าดีอย่างโน้นเก่งอย่างนี้ เจ้านายที่บ้ายอฟังแล้วก็ตัวลอยไปเลย หลับหูหลับตาให้การสนับสนุนลูกน้องจอมสอพลอนี้ แต่เจ้านายที่ฉลาด เขาฟังออกว่าคำสรรเสริญเยินยอนี้ไม่ต่างอะไรกับเสียงไผ่ลม ไม่ให้คุณค่าใดๆเลย ธรรมชาติได้สร้างมนุษย์ให้มีสองหูหนึ่งปาก ต้องการให้คนฟังมากกว่าพูด แต่ที่เราเห็นอยู่คนจำนวนไม่น้อยชอบพูดมากกว่าฟัง อีกประการหนึ่งพระพุทธรูปที่เรากราบไหว้ หูพระกรรณของท่านยาว เป็นปริศนาธรรม บอกว่าเรานั้นอย่าหูเบา และเมื่อมีสองหูก็ต้องฟังหูไว้หู การฟังเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งต่างๆในโลกนี้ที่เราได้ยินได้ฟัง มีทั้งให้คุณและให้โทษ หรือไม่มีให้คุณไม่มีให้โทษ ที่เหมือนกับเสียงสายลมพัดผ่าน อยู่ที่เราจะฉลาดฟังหรือไม่ คำพูดที่น่าฟังบางครั้งก็เป็นการให้โทษ อย่างคำพูดดังกล่าวข้างต้น คำพูดที่ไม่น่าฟังบางครั้งก็ให้คุณ อย่างสุภาษิตจีนที่ว่า คำพูดที่หวังดีและซื่อตรงมักจะแสลงหู หรือเสียงสวดมนต์ เสียงเกี่ยวกับธรรมะ เสียงเกี่ยวกับวิชาความรู้ย่อมน่าเบื่อไม่สนุก ไม่มันไม่เหมือนกับการฟังเพลงที่ฟังได้ทั้งวัน ซึ่งประเทืองปัญญาน้อยมาก ผิดกับการฟังธรรมะ การฟังเรื่องวิชาความรู้ ที่ได้สร้างสาระประโยชน์ให้เราได้มากมาย และเดี๋ยวนี้หาฟังได้ง่ายในสื่อโซเชียลต่างๆ ที่สามารถประเทืองปัญญาให้เราได้อย่างมากทีเดียว หรือคำพูดอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ได้ให้คุณไม่ได้ให้โทษ ที่บอกว่าเหมือนเสียงสายลมพัดผ่านไปเท่านั้นเอง หาสาระอะไรไม่ได้ อย่างเสียงนินทา ทั้งนินทาทั่วๆไปและนินทาถึงตัวเรา ถ้าเป็นการนินทาถึงตัวเรา เราก็อย่าโกรธอย่าโมโห อย่าไปเอาเรื่อง ให้ถือว่านั่นเป็นเพียงเสียงหมาเห่าเท่านั้นเอง เหมือนกับเวลาที่เราเดินอยู่ริมถนน มีหมาตัวหนึ่งมาเห่าใส่เรา เราก็แค่หันไปดูว่าอ้อนั่นมันหมาเห่า คงไม่มีใครก้มลงไปเอาเรื่องมัน ถามว่าเห่าฉันทำไม หากทำเช่นนั้น คนที่เห็น ก็จะไม่รู้ว่าอันไหนคนอันไหนหมากันแน่ ดังนั้นเมื่อการฟังมีความสำคัญต่อชีวิตเรามากมายเช่นนี้ เราจึงจำเป็นต้องมีความฉลาดในการฟัง รู้จักแยกแยะว่าสิ่งนี้ฟังแล้วให้คุณ สิ่งนี้ฟังแล้วให้โทษ สิ่งนี้ฟังแล้วไร้สาระ เพื่อให้ชีวิตของเราสามารถดำเนินไปด้วยความสุข ด้วยความสำเร็จ ด้วยความปรารถนาดีจาก ก พันงามปันสาระ ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้เกียรติในการรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด โปรดให้อภัยด้วย การให้ความรู้แก่ผู้คนนั้นตามหลักธรรมะ ถือว่าเป็นธรรมทาน ได้บุญที่ยิ่งใหญ่ การร่วมเผยแพร่ความรู้ด้วยการแชร์ต่อนั้น ย่อมได้บุญที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน ขอทุกท่านจงมีความสุขกายสบายใจ มีความมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งๆ คืนเทอญ